สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ เราจะมาดู รีวิว skin ไททัน ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดู ประโยชน์ของมันกัน skin อาวุธ นี่นะ นี่สกาไททันเปลวเพลิงพิศาจนะตรงนี้ โอ้ damage บวกหนึ่งระยะบวกสอง ความเร็ว reload ไม่ต้องไปแคร์หรอก นี่แล้วก็ จะไป ดูในโหมดคนเดือดละกันนะครับ ไปเลย อีดาว ใครรับชม ย้อนหลังก็กดไลค์ด้วยนะครับ อันนี้ stream ทางเฟซนะ โอเค เล่นด้วยได้ไหมได้ครับ โอเคได้ได้ครับผม เอส เอ็ม ยมราชครับเดี๋ยวผมทิ้งให้ดีไว้ให้ กันนะ ยันเช้าเลยครับผม หมดคนเดือดนะ ช้านิดนึง โอ้เครื่องอืดว่ะเฮ้ย เครื่องอืดอืด อีดาโหแล้วอีดาโหไล่กันเจอ มีใครใคร มา โอเคละ เครื่องหนืดจังวะ ไปไป เอาง่ายง่ายก็บอกว่าพักจริงๆฉันเจนทุกอย่าง ลองมั่ว อีกแหละ เออ เราลงไหนดี ลงพีก็แล้วกัน ตามหาสกา น่าจะมีสกาแล้วนะพีกอะ บ้านเนี้ย ผมเจอโคตรบ่อยอะ มาลงกันเลยนะครับ โอ้ยนวงนวง อี พี เอส ตกโอ้ย โอเค ไม่ค่อยแหลกแล้วนะ อภัยด้วยนะครับ ต่อสาม ในกดซ่า ผมว่าอีกนาน เอ้ยเน็ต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  กว่าจะเจอ สกา อีกนาน โอ้แหลกแหลกกว่าเฮ้ย อืม ยิงควร อืมน่าจะมีคนลงบ้านนั้น ถ้าผมเดาถูก เออมันลงไม่ถึงเนื้อ คันน่ะ เมื่อไหร่จะเจอสกาทีเนี่ย ได้ข่าวปืนนี้แรง เดี๋ยวกลับเดี๋ยวลองมาใช้กันสกินเดียวกันด้วย อย่างชอบ ไม่ได้ เฮด้าคุณเลวเฮด้าคุณไล่ใจ มันยิงกันตรงไหนวะทุกคน ไม่เจอแล้ว ผมตีเสือกอ่ะเนี่ย โอ้ขออภัยคำหยาบ มันบวกกันเร็วจังวะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ทุกคนนะครับใจเย็นเลยนะ ไม่มีไอโวเลย เฮ้ยนายใจร้อนจัง อยากจะวัดอ่ะ เราไม่มีปืน ระยะใกล้เราถอยก่อนแล้วกัน กลัวไม่ไหว เอ้ยเฮ้ย ใจร้อนกันจริงๆเลย ตรงไหนวะ มันยิงจากทางไหน ตายแล้วนะ ยิงจากไหนวะ เนี่ย กูยิงไม่ทัน บ้านเนี่ย เฮ้ย หลบว่ะ นั่นแน่ เปิดจุดแล้วเด้ กูตายตาย เดินที่ไหนวะเนี่ย ที่บน โอ้แต่เร็ว แต่แล้วเนี่ย เอดาคนเลวเอดาคนร้ายใจโอ้ย ใช่ใช่ ก็บอกว่าแฟนแต่เธอเดินเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่ ผมว่าคงไม่ได้ดูสกาแล้วแหละ งั้นไปดูคลิปหน้ากันละกัน เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ครับ